สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกท่าน เอาอีกชั้นหนึ่งครับ ไม่พอครับ ไม่เต็ม ขึ้นไปแล้วครับ เป็นชั้นที่ 3 เอาชั้นละไม่ลึกครับ ชั้นละเมตร 2 เมตร ชั้นละเมตรกว่าๆ เนี่ยนะครับ รวมแล้วจะได้ประมาณสักกี่เมตรนี่ ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ เจอดินดานก่อน พอเจอดานก็ขุดไม่เข้าแล้วครับ สะดือน้ำ แกอยากได้สะดือน้ำก็ไม่ได้ครับ ขุดไม่เข้าจริงๆ ยอมแล้วครับ เป็นดาน ฟันรถก็หมดแบบเห็นๆ เลยครับ สั้นลง สั้นลง จะมาเล่าเว้าพื้นเจ้าของที่ให้ฟังเนาะครับ พี่น้องเคยเจอไหมครับ เจ้าของที่แบบนี้ แกเอาลังโฟมมาไว้ เอ็มร้อยเต็มทุกวันนะครับ เรามาอยู่นี่ นี่วันที่ 4 ครับ วันที่ 4 หรือวันที่ 3 วันที่ 3 ครับ วันที่ 3 ครับ วันที่ 3 หรือวันที่ 4 เออ วันที่ 3 ครับ วันที่ 3 เต็มทุกวันครับ พวกน้ำอัดลม อัดให้เต็มทุกวันครับ น้ำคงน้ำแข็ง กับข้าวเที่ยง แล้วพี่น้องคิดดู คนไม่ใช่น้อยๆ ครับ ทั้งนายหน้า ทั้งรถดัมป์ รถแมคโคร คนขับ ก็เกือบจะ 10 ชีวิตครับ โอ้ สะเทือน สะเทือน แกทำกับข้าวมาเลี้ยงทุกวันนะครับ ขนม <coughs> ขนมหวาน มีมาให้ทุกวันครับ มียันลูกอมอะครับ เราลงงานวันแรกเราคิดว่าน่าจะมีแต่วันแรก ไม่ครับ มีทุกวันครับ แกเอามาให้ทุกวันจนกลายเป็นความหวังของรถดัมป์ไปแล้ว ถ้าวันไหนแกมาสาย ตอนไหนจะมาเนาะ ผมเพิ่งเคยเจอครับ ตั้งแต่ขับรถแมคโครมา เจ้าภาพเลี้ยงดีขนาดนี้ผมเคยเจอครับ สมกับแกมีตังค์ครับ แล้วไม่ใช่คนจุกจิกนะครับ กับข้าวมาให้อะไรมาให้ แกก็กลับครับ แกไม่ใช้เราไปมั่ว ผมเพิ่งเคยเจอครับ แกจะมีกับข้าวมีอาหารบ้าง แตงโมบ้าง ผลไม้ เป็นแตงโม อากาศมันร้อนแกน่าจะเห็นใจนะครับ แกซื้อเครื่องดื่มมาใส่ เอ็มร้อยน่าจะวันละ 2 แพ็คละมั้ง เพราะว่ามันกินมันตกคนละ 2-3 ขวดมั้งครับ ทั้งกาแฟด้วย กาแฟกระป๋องก็มีครับ กินจนอิ่มไปเลยครับ กินแทนน้ำไปเลยเครื่องดื่ม ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพครับ ที่เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี ไม่เคยเจอนะครับ ถ้าว่าเป็นงานเกี่ยวข้าวเป็นงานแบบ เกี่ยวข้าวนี่ เคยเจอ มันก็เป็นส่วนใหญ่แหละครับ เป็นประเพณีแหละ เกี่ยวข้าวสีข้าวภาคอีสานเขาก็เลี้ยงกัน นี่งานถมที่ไม่ใช่ถมน้อยๆวันครับ ถมหลายวัน อ้าว ขึ้นไม่ได้เล่นท่ายากแล้ว เฮียตั้มเรา ขออภัยในภาพสั่นนะครับ เดี๋ยวคว่ำครับ ไม่เป็นไร แมคโครอยู่ไม่ไกลครับ โอ้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ